เอานิ้วลงฉบับคนฉลาด วันนี้นะคะเราก็ได้มาทดสอบกันว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนฉลาดหรือเปล่า อย่างแรกก็แบมือขึ้นมา 5 นิ้วก่อนนะ ส่วนตัวเนี่ยจะคิดว่าฉันเอาลง 5 นิ้วแน่นอน ก่อนจะไปดูนะก็ฝากกดติดตามกดใจให้ด้วยนะ 1. เอานิ้วลงถ้าคุณไม่เคยลอกการบ้านเพื่อน โอ้โห ข้อนี้แบบแน่นอนนะคะว่าถ้าเป็นคนฉลาดเนี่ยต้องไม่เคยลอกการบ้านคนอื่นค่ะ ต้องทำเองทุกครั้ง
เออ ว่าแต่เธอเคยลอกหรือเปล่าล่ะแม็ก
มันก็เคยบ้างแหละ 2. เอานิ้วลงถ้าคุณความจำดีมาก ข้อเนี่ยฉันยืนยันนั่งยันนอนยันได้เลยนะคะ ว่าฉันเนี่ยความจำดีมาก โอเคค่ะทุกคนไปดูข้อ 2 กันต่อดีกว่า
มันข้อ 3 แล้วไม่ใช่เหรอ
อุ้ยสลูหน้าแม่แค่พูดเล่นอย่างนั้นแหละ ใครลืมไม่ได้ลืม 3. เอานิ้วลงถ้าคุณมีเพื่อนที่เรียนเก่ง
ว้าว แปลว่าเราฉลาดใช่ไหม เธอเลยมาคบเราเป็นเพื่อนน่ะ
4. เอานิ้วลงถ้าคุณฟังที่ครูสอนทุกครั้ง
แน่แน่ไม่ได้ฟังกันใช่ไหมล่ะ
<laughs>
กูก็ไม่ได้ฟัง
5. เอานิ้วลงถ้าคุณไม่เคยทำปากกาหรือดินสอหาย คือพูดตรงๆนะ ทุกวันนี้ก็ยังหายอยู่ ไหนเอาลงกี่นิ้วกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ